สวัสดีสวัสดีทุกคนเรากำลังแคสเกมที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันเจ้าเป็นเกมอะไร แต่ที่รู้คือมันเป็นเกมที่เราให้เรานั้นซื้อของให้ได้เยอะที่สุด หรือไม่ก็ขโมยของอะนะ ดูดิ ทุกคนขโมยของกันเออ นี่ <laughs> และนี่ก็คือการเล่นคร่าวๆนะ คือมันให้เราไปเอาของ อ๋อ คล้องละ ไปกัน เราไปซื้อของกันเลย ซึ่งของมันก็จะมีราคาของมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนของเราคนนึงแม่งแบบ จริงมันก็จะมีการล้มอยู่แล้วก็จะมีการจับเวลา วีต้าวีต้า แต่สมมุติถ้ามันหมดเวลาก่อนแล้วก็ถ้าเราซื้อของเอาไว้เราก็ถือว่า ว่าขโมยมันได้ไหม แต่ไม่ใช่ว่ามึงจะจะถือของละ
เป็นมือโปรแล้ว ต้องรู้จักหาเงินซื้อเอง ขอโทษด้วย พวกเรามีแต่แจกไม่มีขาย ตอนนี้เข้าเกมแล้วกดด้านล่างโปรไฟล์ เลขกล่องของขวัญ กรอบ ห้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์ ชุดสวย แจกแจกแจก พิมพ์เลข แปดหก ตัว อ่านเท่ๆ แจกแจกแจก พิมพ์เลข สองศูนย์สองศูนย์หกหกหก เหรียญทองและเพชร แจกแจกแจก ชุดสวยๆ ไว้สำหรับเต้น บังเอิญเจอกับคนหล่อ มารักกันไม่ดีหรอ ดูสิว่าใครบ่นอยากจะสละโสดอยู่บ่อยๆ ยังไม่โหลดเกมอีก
พูดเลยไหมเป็นไรไหม เมื่อกี้เราเป็นโฆษณาเนาะเราก็จะเงียบไปตอนเจอโฆษณาแล้วกัน โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ในร้านนี้มีของขายเยอะเกิน เร็วๆเปิดเร็วๆ ใครถือของไว้บ้าง จ้ะ คือของหมด เอ้า อืม แล้วคือเกลียดทางเข้าที่สุด แต่ช่างมันเถอะทุกคน อ๋อเราไม่ได้สนอะไรมากอยู่แล้ว โอเค กูเลยไปแล้วใช่
Follow your heart.
Forget about your heart.
อื ม
Follow the money.
สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที
That wasn't so bad. You're almost there.
Follow your instincts, child. Yes, excellent choice. Welcome home. I kept it warm for you.
กินมาม่าไหมล่ะฟิน
ค่ะ
มาม่าห่อนึงรู้ป่ะ กินเมื่อวานไปสองห่อแล้ว
ทุกคนเราก็จะไปขโมยของต่อ
ข้าว
โอ้โห ไปปล้นของกันหรือว่าเขาหรือว่าไปซื้อของวะเออช่างมันเถอะ พี่ก็จะ มันเวลาเนี่ยทำไมเวลามันน้อยจัง ต้องเพิ่มเวลาในการเล่นซะแล้วจริงๆมันก็จะมีคลาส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 โอ้ย จริงมันก็จะมีของเสริมให้ซื้ออยู่นะ ชิบหายแล้วกูไม่ได้ซื้อ คือเราต้องซื้อ เราจะผ่านด่านไปได้ถ้าเราซื้อของเต็มหลอด นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพื่อน กูว่าเด็กๆแค่จะเบื่อโฆษณาแหละ เราได้เพิ่มเพิ่มแล้ว ไงพวกเราจะมา มาขโมยของมึงช่วยแกเอง ดีมากดีมาก อ้าว ตรงนี้มันมีแค่ ลูกโป่งงั้นล่ะ ใช่ไงเพื่อนแกเห็นอะไรล่ะ อย่ากวนอย่ากวนเพื่อนอย่ากวน มึงมีอะไรอีกเหรอวะ หรือว่ามีตรงนี้ คิดว่าหมดแล้วนะ ลูกโป่งมึงกันละสิบห้าบาท แพงจังวะ แต่ก็ช่างมันเถอะ มึงใช้กูทำอะไรวะ ไม่ไม่ อ๋อ ตรงนี้กูไม่เห็น sorry sorry กูรู้งี้กูมา มาเอาตรงนี้ก่อนเลยใกล้ใกล้อยู่เนี่ย ขยะก็เอาเหรอเพื่อน Really? อันนี้ก็เป็นด่านที่ถ้าเราแหละ ชนะด่าน ในลิสต์เรามันเต็มแล้วเนี่ย แล้วก็จะได้ไปด่านนั้นนั่นก็คือด่านทอง ฉันรักด่านนี้ เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า พวกมึงก็อย่าชนของดิเว้ย ไม่ ทอง ทองทั้งสองอันกูกู มาคนแบบอีฟินมึง อีฟินนี่มึงแบบ อยู่ไรจ๊ะ ทองกูไปแล้ว เพิ่มราคาสินค้า ตะหลิวทับพีปาลีปุลี นี่กูมาขโมยของจริงๆใช่ไหมเนี่ย ที่กูเดินเซมาหาเซียวกูไม่ได้เป็นอะไรนะ แล้วก็แบบเจ้าของร้านขนาดกูชนขนาดนั้นแม่งยังไม่ตื่นอีกเหรอ แล้วเจ้าของร้านอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะว่ากูขายเจ้าของร้านอะ ตะปี้ปะลีปีปิด โอเค อาจจะไม่พูดอะไรมากเพราะเราเจ็บคอขี้เกียจ แล้วก็จะมีสมาธิกับการเล่นเกม แต่ก็ช่างหัวมันอะ โอเค เราจะมาซื้อของใหม่อีกรอบนึงนะ ไอ้พวกเพน กำกำแล้วก็มี กำมากมาย ที่มี กรรม ที่ กูมี กูถามจริงเหอะ ชนขนาดนั้น นั้นแม่งไม่ตื่นมึงเป็นบ้าหรือเปล่าวะหรือมึงกินยานอนหลับ มึงกินยานอนหลับไป ห้าล้านหรือว่ามึงแล้วมึงก็โดนโคนัน ใช้ กระสุนยานอนหลับมาเยอะ กระสุนยาสลบเยอะ เฮียอะไรกระสุนยานอนหลับ มันก็คล้ายกันหรือเปล่าวะไม่มันไม่เหมือนกันฟิน คนเฮียอะไรคุยกับตัวเองมันก็มีนะเฮ้ย แล้ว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 กูบ่นกับตัวเอง เฮียอะไรกู ไอ้กูไม่รู้ลูกแม่ง เพื่อนเราจะ เจอมาต้อมแล้วกูเป็นเสียงอะไรเนี่ยกูเสียงเฮียอะไรเนี่ย ของยี่ชิบ หาย โอ้ยดอก อุ๊ย คือเราจำ ไม่สุภาพไม่ได้ เกือบ ย้ำแบบมึงเป็นอะไรวะมึงกินยานอนหลับไปกี่รอบเนี่ย ขอโทษที่ไม่สุภาพค่ะ จริงๆแล้วมันเป็นคนที่รักตัวสงวนตัวมาก แต่ มัน แต่เราแค่เป็นคนที่หยาบคายไปนิดนึงอะค่ะ ตรงนี้ต้องขอโทษด้วยนะ คะ จริงๆแล้วมันก็ เออเจ็ด พูดคำหยาบอีกไปเปล่าอะ
คนอื่นแล้วหึเลิกกันก็เลิกกัน ฉันจะต่อยหน้าแกให้เป็นหน้าบวมเป่ง เปิดกล่องของฝากและกดเลขหกหกตัว ข้างในมีเสื้อผ้าแฟชั่นและปีกทั้งหมด ใส่เสื้อผ้าสวยๆก่อน อีกทั้งสวมปีกสุดหรูหรา พร้อมทั้งกับรถสปอร์ตสุดเท่ระดับ high-end พี่พี่อย่าไปคิดถึงหนุ่มใจร้ายคนนั้นเลย เดินมากับผม สนามเด็กเล่นแห่งนี้เป็นของพี่แล้ว
คือตอนนี้กูได้สาววายแล้วค่ะ อิตาเรกาเลกิมัส เมื่อไรกูจะได้กระทะวะเนี่ย ไม่ได้บ้าอะไรเลย กระทะนี่กูยังเก็บไม่ได้สักที อู้เหมือนว่ามีใครเรียกกระทะโอเคเยี่ยมเยี่ยม เหมือนว่าเราจะได้ของคาร์ส ไม่มี เราได้เอาของที่มันไปแล้ว คราวนี้มันก็มีแค่ของปกติแล้วค่ะ โยให้หมดอย่าให้เหลือ นี่คือปฏิประจำใจของค่อย
ถ้ามาอันนี้แล้วฟินเนี่ยวันเนี้ย
ฮะ
เนี่ย
เอ้า
กินได้แหละ
กินกิน
ไม่กินอะไรมาอะไร
มาม่านี่
มีห่อเดียวพอดีเลย หมดเหมือนกัน ยามันหมดนั่นเลย
และนี่คือของที่เราได้มาเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่งเห็นพิซซ่าแล้วมันเป็นแบบนั้น เลยพิซซ่าที่นี่ติดเชื้อโอ้ เราจะให้เด็กๆดูสิ่งนี้ เพื่อผ่อนคลาย <laughs> ทุกคนอยากดูเป็นนัทใช่ไหมล่ะ
พูด ทำไมจังพูดแดงขนาดนี้ฟินอยู่ใกล้นี่ก็ได้
หนูไม่ได้พูดกับยาย
นั่นแหละ หูตึงว่ะ
เปล่า
พูดไปแค่อะไรแค่นี้
พูดกับคนดู
กระแรงโคตร
ไม่คือยายถ้า เราไม่พูดดังๆอ่ะหนูเคยแล้ว มันไม่มีอ่ะหนูแทบไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยตอนดูคลิปตัวเองอ่ะ
โอ้โหเหรอ
ยายหลอกหูแต่คน คนอื่นน่ะที่เขาดูเนี่ย มันคือเสียงปกติเลย โอเคคัสเตอร์ บายกันสิ แล้วเราก็มีโซพิซซ่าติดเชื้อ โปเตโต้ส บ้าที่สุดเลย Kissy, what's the matter heaven? You wanna live and die, lose my God, so it's fire. If I was on our sides away, Never gonna got a face. Never gonna face. E V R N เราอาจจะร้องเพลงไปด้วยเพราะเรามีเป็นคนที่ เป็นศิลปิน และมีความเป็นศิลปินในจิตใจ กูไม่ได้เป็นศิลปินหรอก ก็แค่มีความเป็นศิลปินเฉย ชาชาดีดาโอ้ยชาชาดีดา เขาร้องเพลงเก่งไหม ปะพังโอเค กูอยากซื้ออะไรไม่ได้อีกเหรอ โอเค กูต้องดูโฆษณาใช่ไหม อ่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะ โอเค มันมักจะเกมอะ แล้วหมกูก็หมดตังค์ไปเยอะมากๆ ตัวนี้ไม่มี กูเปลืองเวลามาจริงๆ คือแม่งทำลายข้าวของหมดเลย ดอกเอ๊ะ เราหมายถึงดอกไม้ทุกคนเราไปถึงดอกไม้ ใช่ เราหมายถึงดอกไม้ เราหมายถึง ซอส กระตังกูจะหมดในเกมก็วันนี้แหละ ไม่ อย่าเสือกได้ไหม ไอเกมเวนนะ ทำไมมึงต้องมา อยู่กับกูตลอดชีวิตด้วย ทำไมนี่ เพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นก็เฮียแล้ว ทำไม โอเค กูยังดีที่กูได้ถือของไว้ ไอสัตว์ตัวสีส้ม คือตัวสีส้มนั้นก็คือตัวที่มือยัง ยังว่างอยู่ข้างในข้างหนึ่ง ส่วนไอตัวสีแดงคือตัวที่เต็ม ที่คือของเต็มแล้ว และไม่สามารถถือของได้อีก และเรามาถึงด่านเชิงกูลืมคัดชิบหาย สิบกายสิบกายบอก ใครบอกสิบกายสิบกายใช่สิบกายสิบกาย แต่นี้เป็นด่านที่ดีมาก ของอะไรเกือบดีหมด แต่ว่าคือถ้าเวลาหมดปุ๊บ ปุ๊บ ถ้าหมดกูกูก็จะไม่ได้กลับมาอีก Young lady Young lady ทองอีกหลายอย่างเลยอ่ะ แต่สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนเพราะว่าคลิปมันจะยืดยาวใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะ